สวัสดีครับมาพบกับ Assassin's Creed Odyssey แล้วนะครับ นี่ก็เป็น part ที่สี่แล้วนะครับ โอเคเราไปทำภารกิจกันต่อเลยนะฮะ ก็จาก part ที่แล้วนะครับก็เจอกับเอลพินอร์นะฮะผม
Hmm. I need a boat. I should go see the shipbuilder.
อ่าเอลพินอร์แนะนำให้เราไปออกเรือนะฮะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่า เราต้องไปทำเรือเองหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าเขาให้เราไป The Big Break นะครับ น่าจะเป็นคนสร้างเรือนะครับ เดี๋ยวผมไปเจอเขาเลยดีกว่านะครับ ฮีกอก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 ผมนี่ชอบควบม้าติดหินตลอดเลย
Ella.
<laughs> เรียนต่อเลย
Come on.
Assassin's ภาคนี้ก็อ่าอย่างที่เราเคยบอกไปนะฮะ มันก็จะเป็นตำนานของกรีกนะครับ ก็มีการไปยังเกาะต่างๆด้วยนะครับ เหมือนในภาคที่สี่นะฮะ ก็ลงทะเลลงอะไรได้นะครับผม ยังไงเราก็จะสนุกสนานไปกับมันนะอุ้ย นี่ก็แวะเก็บตังค์ก่อนนะฮะ <laughs> ก็สำเร็จสำเร็จ quest ไปนะฮะ ก็จาก part part แรกนะครับ โอเค ก็ได้เงินมานะฮะ ก็เลเวลหกนะครับตอนนี้ จริงๆผมรู้สึกว่าเกม Assassin เนี่ย มันจะต้องแบบทำภารกิจก่อนอะเวลาไปสู้ไปอะไรมันจะได้แบบเล่นง่ายขึ้นนะพี่พี่ๆน้องๆที่จะมาเล่นเกมนี้นะผมแนะนำให้แบบว่าไปเก็บ quest ก่อนนะ ก่อนที่จะทำ quest หลักเนี่ย เออไม่ใช่เก็บ quest ก่อน เก็บเลเวลก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาทำ quest หลัก คือผมรู้สึกว่ามัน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 เหนื่อยอะครับผม อันนี้ผมก็ warp เลยนะ เป็นเรือที่สวยนะเทเลเมเนส
It's a fine ship, Telemenes.
เอเลซิออส
Alexios!
ใช่แล้วเรือพร้อม
She is that.
ล่องคลื่น
Ready to ride the waves for the right captain
พร้อมกัปตันคนเก่ง ค่า เรือที่แสนแพง
and the right price.
โอเค ถามราคาก่อนนะครับ อะไรครับ
What'll it take for you to part with her?
แล้วเรือราคาเท่าไหร่
<laughs>
อย่างน้อยๆก็แสน
Couldn't let her go for less than one hundred thousand.
หนึ่งอะ
A hundred thousand?
โอ้ โหแสนหนึ่งมันแพงไปไหม เนี่ย
Who has that much?
Someone who's serious about buying a ship.
ก็มันต้องมีใครสักคนที่ต้องการเรือจริงๆ
You think craftsmanship like this is given away?
เจ้าคิดว่า เราทำเรือเพื่อการกุศลหรือเปล่าล่ะ แล้ว ถ้าข้าแลกกับ
What if I told you I had obsidian to trade?
obsidian ล่ะ ข้าบอกแล้วว่าข้าต้องการ
I tell you I still need one hundred thousand drachmi.
เงินหนึ่งแสนแต่ถ้าเจ้ามี obsidian
Besides,
เรือลำ นี้ก็ต้องการคน
even if I took your obsidian, a ship this size needs an army to sail it.
ทั้งกองทัพใน การขับเคลื่อน
This is Kefalonia.
ที่นี่แคปโคโลเนีย
I could always find someone down on their luck and willing to work for next to nothing to get off this island.
ข้าหา คนมาขับเรือให้ข้าได้ โดยที่ไม่ต้องออก ค่าแรงแม้แต่บาทเดียว เลย
The seas are treacherous now.
นี่ทะเลมันน่ากลัว ถ้าเจ้าออกไปมันอาจจะ ฆ่าตัวตายชัดๆนะ
Well, more than usual. It would be suicide.
You're not being very helpful, Telemenes.
แบบนั้นไม่ได้ช่วยอะไรเลยเทเลเมเนส แต่นี่ ไม่รู้ว่าจะช่วยได้ไหม
Not sure if this helps, but rumor has it the Cyclops is coming for you and Markos.
เห็นได้ข่าวว่าไซคลอป กำลังตามเจ้าและมาคอส โอเคเราไม่สนใจข่าวลือนะฮะเลือกข้อแรกนะครับ โอเคเลือกข้อแรกนะครับ อย่าไปเชื่อทุกอย่างที่เจ้าได้ยินมา
Rumors mean nothing.
สิ
Don't believe everything you hear.
ข่าวเรือบอกว่า
Rumor also has it his ship is docked in Kleptus Bay.
เรือของเขาจอดอยู่ที่อ่าวแคลปตุส
His ship, you say?
มาแล้วเหรอ ข้าต้องไปเที่ยว อ่าวแคลปตุส
I'll have to pay Kleptus Bay a visit.
หน่อยแล้ว
Be careful.
ระวังด้วยล่ะ
That one-eyed brute has a nasty temper.
พี่ตาเดียว แกกำลังอารมณ์ไม่ค่อยดี <laughs> ไปเจอไซคลอปนะครับสรุป
So I can take his ship and deal with the Cyclops at the same time.
อ่าวแค ปตุส ผมรู้สึกว่าผมไปเคลียร์มา แล้วอะอ่าวแคป
Two birds, one stone.
ตุสอะ เออแต่มันอาจจะมี quest อยู่ก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราต้องไปดูนะฮะ โอเค warp ไปเลยครับ ไปจัดเด็กน้อยไซคลอปตาเดียวกันดีกว่าครับไปเอาลูกตาข้างที่สองของมัน <laughs> โอเคครับใช้อีคารอสนะฮะ อ่านั่นไง <laughs> ผมว่าเลยผมว่าเลยแคปตุสเนี่ย ชื่อมันคุ้นๆผมไปจัดการมาแล้วนี่เมื่อกี้ เออ แต่น่าจะมี end credit อยู่ไม่แน่นะ เดี๋ยวผมลอง ไปดูใกล้ๆ อืม โหแต่บรรยากาศดีมาก นี่มันเป็นเกาะของซุดจริงๆนะฮะเนี่ยโอ้โหเป็นเมืองที่ สุดยอดจริง
The Cyclops.
อ่านั่น ไง
Time to have a little chat.
ไซคลอป อยู่กับลูกสมุนอีกกี่คน หนึ่ง หนึ่งคนเองเหรอสองสามโอ้ เฮ้ยผมผมจริงๆผมจัดการมาหมดแล้วนะเฮ้ยมันขึ้นมาใหม่อ่ะ เออดีว่ะ โอเค ผมเห็นริมอ่าทะเลสาบแบบนี้แล้วผมนึกถึงแบบในหนังเรื่องศูนย์ศูนย์เจ็ดแหละ มันทำได้ดีมากเลยนะครับ Ubisoft เนี่ย สุดยอดเลยฮะ โอเคไปลุยกันเลยครับ อันนี้อาจจะต้องมีคนเจ็บตัว <laughs> ไอหมาบ้า ทางแทงอืม อย่าหมาหมูสิ โอ้ต้องให้ออกแรงตลอดแหละ งานนี้ผมจะย่องเบาเข้าบ้านนะฮะ
I don't want to be spotted here.
ก็ ใครอยู่ใกล้ก็ เตรียมตัวจบชีวิต โอเคมีคนเดินขึ้นมาหนึ่งตัว มาชะมาชะ ฉันจะจัดการเจ้า ตายซะ เอ้ยโอ้โห เซลพลาดได้ไง อื้อ แทง เฮ้ยตัวหนึ่งรู้เอ้ย โอ้โหมาเต็มมะเนี่ย หลบก่อน โอเคมันรู้แค่สองตัวครับ โอเค เดี๋ยวรอสักแป๊บนะฮะ โอ้โหเซลพลาดเฮ้ยไซคอบปะเนี่ย อืมเสียบ เฮ้ยไม่ตาย แทงแทง อีกทีนึงอีกทีนึงเฮ้ย เออว่าแล้วเอ็นเครดิตไซคอบจริงด้วย
The gods as my witness, I swear!
องค์เทพเป็น พยานได้ข้าสาบาน
Which
องค์ไหนล่ะ
one?
What difference does it make?
โอ้ โอ้จับกดน้ำ องค์ ไหนก็ได้
All of them, I swear, all of them!
ข้าสาบานหมดทุกองค์เลย
I have never
ข้าไม่เคยได้ยินว่า องค์เทพองค์ไหน
so much fucking god talk from one man in all my days.
จะมาคุยกับ มนุษย์เลยวะ เออมนุษย์เออ
Let him go.
ก็ซะโอ้โห
No one on this island is allowed to say that word!
ไม่มีใครบน เกาะนี้อนุญาตให้พูด คำนั้น
Did he say Cyclops?
นี่ไซคลอปเขาทำร้ายความรู้สึกเจ้าเห รอ
Did it hurt your feelings?
I don't like it when people call me that!
ข้าไม่ให้ใครพูดถึงข้า แบบนั้น
Um, oh, I didn't.
ข้าไม่ได้อุ๊
But you're so...
เจ้ามันอ้วน
I mean,
หมายถึงตัวใหญ่
big,
แข็งแรงแต่มีตา
strong.
เดียว
You really do only have one eye.
ตาข้า ส่งมัน มา
Give it to me. Give it to me and I won't kill Markos for having you steal it.
ส่งมาให้ข้า แล้วข้า จะไม่ฆ่ามาคอส
Give it to
ที่ส่งเจ้ามา
me!
ส่งมาให้ข้าเอ้ยอย่าบอกนะ
You want it?
เอ้ยยัดในก้นหมู โอ้ โอ้โหไปเอายังไงเนี่ย โอ้โหลาไม่ใช่หมูอ้า โกรธใหญ่แล้วครับผม โอ้โหโกรธแบบนี้ก็ต้องบวกสิครับ จะเอาอะไรขอบก่อนอืมเจ้านี่โดนตีบก่อนเลย ไอ้ลูกน้องกระปอกกระเปียกอะไม่ต้องสนใจบล็อก แทงแทงใส่ขอบหลบเอ้ยหลบไม่โดน เฉียบ อืมแทง เจ้าจะมาสู้หอกได้ไงแล้วนี่หลบได้แล้ว ถีบไปเลยไอ้อ้วน โอ้โหผมไม่ชอบไอ้ตัวธนูเลยอุ้ย
Death is coming, Misthios.
แทงบล็อก ตายซะลูกพี่แกล้มไปแล้ว ยังไม่จบอีก บล็อก เจอ จ้วง หลบจ้วงจ้วงจ้วง โอ้ยธนูนี่แม่งแบบ โอ้โหอาบยาพิษด้วย ธนูเจอธนูหน่อยเป็นไง ชู อืม headshot โอ้ยโดนเหมือนกัน โอ้งานนี้ต้องช่วยเหลือไอ้ตัวนี้ก่อนครับ โอ้ยังมีอีกเอ้ยโอ้ แกมาละ โอเค โอเคบล็อกแทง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 โหมาเป็นสิบแล้วโอ้โห เฮ้ยมันช่วยเฮ้ยมันช่วยเราอะ โอเคมีเพื่อนช่วย ทีไปหนึ่ง บล็อก บล็อก สุด อืมอืม ตายละอืม เสียบ
We shouldn't delay here any further.
เป็นไงล่ะจบได้ด้วยด
Even rats like these have friends on Kefalonia.
ี
By Zeus,
โอเคครับเดี๋ยววิ่งตามไปก่อนครับ
these Kefalonian bandits are no joke.
คุณพระ ช่วยโจรที่เคโปโลเนียนี่ไม่ขำ เลย
Good thing you're on my side. They really seem to fear you.
โอ้เหมือน กับมัน ไอคนเนี้ยที่เรามาช่วยมานะฮะมันจะอุทานนะฮะ เฮ้ยเจออีกแล้ว ปักหัวเออโอ้ยไม่ตาย ฟิว ชอโอเคเหลือหนึ่ง โอ้โหไอ้นี่เหมือนไซคอบเลย อืม อีกทีนึง ขอ เสียบเอ้ยไม่ต้องเข้ามายุ่ง อืม โอเคครับ เราต้องวิ่งคุ้มกันไปนะฮะ เขาคือใครกันทำไมเราถึงต้องมาช่วย โอเค เหมือนจะหนีรอดแล้วนะฮะเฮ้ยวิ่งไปทางเรือ ยังไงเนี่ย โอเค
I can't thank you enough.
ข้าไม่รู้จะขอบคุณเจ้ายังไง
After spending most of my life at sea,
ข้า ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ อยู่ในทะเล
it would have been absolutely shameful to drown in a pot.
อาจเป็นเรื่องน่าอายที่โดนกด น้ำแบบนั้น คือใครกัน
Ah, where are my manners?
อ่าน่าอายจริงๆ
I am Varnavas,
ข้าคือบานาบัส
captain of the Adrestia.
กัปตันแห่งอาเรเทียเฮ้ยนี่กัปตันเรือนี่ครับ
Well, Varnavas, I'm pleased to meet you.
บานาบัสดีใจเช่นกัน
I'm Alexios,
ข้าเล็กซิ ออส
Misthios by trade.
เป็นมิทิออส
Ha ha! Oh, but you're much more than that, I'm sure.
เจ้าเป็นมากกว่านั้นแน่ข้ามั่นใจ หมายความว่าไง
What do you mean?
When they forced my head underwater, I prayed to the gods, and when they pulled it out, there you were.
ตอนที่ พวกมันจับข้ากดน้ำข้าภาวนา ต่อองค์เทพ และพอข้าเงยหน้า ขึ้นมา ก็เจอเจ้าอยู่นั้น โอ้โหนี่เราเป็นเทพใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเค โอ เคก็เราตอบรับ
You called, and I answered.
ภาวนาเนี่ยนะนะ หลายคนชอบ
Many claim to have blood of the gods in their veins.
อ้างว่ามีเลือดเทพใน ตัว แต่เจ้าคือคน แรก
You're the first I actually believe.
ที่ข้าเชื่อว่ามีจริงๆเฮ้ย หรือว่าเราเป็นลูกเทพครับ โอ้โหเรื่องนี้อาจจะยาว
So you have a ship.
Of course.
แน่นอน
Gods forbid I'd end up stuck in this place.
องค์เทพเลย อยากไม่ให้ข้า ติดอยู่ใน คุกจริงเฮ้ยมันมีเรือนะครับ
Where is it now?
Thanks to you, it's still in Sami Harbor, where I left it.
เรือจอดอยู่ใน ท่าเรือที่ซามิ เออเลือกข้อสองนะฮะ บางทีชะตา
Perhaps the fates brought us together after all.
อาจจะนำพาให้เรามาเจอ กัน ข้ากำลังต้องการเรือ
I'm in need of a ship and a crew.
ที่มีลูกเรือ
<laughs> You saved my life.
<laughs> เจ้าช่วยข้าไว้ คงจะลบหลู่องค์เทพ
It would disgust the gods to not offer it in return.
มากถ้าข้าไม่ได้ช่วยเจ้าคืน
So that's a yes?
ดังนั้นก็ดี เลย
My ship, my crew, and my services are yours.
ตัวข้า ลูกเรือข้า และเรือข้าเป็นของเจ้า
You truly aren't from around here.
คงไม่คิดว่ามันยังยังอยู่ นะ
Ha ha!
ฮ่า ข้าขอบใจที่มันยัง
Gods no!
เป็นอย่างนั้น
And I thank them for that!
มาสิ มาดูอเด
Come now and see the Adrestia.
สเทรีย เฮ้ย คือเรือชื่ออเดสเทรียนะครับ โอ้โห นี่เราได้เรือแล้วเหรอเนี่ย พร้อมกัปตัน โอเคครับผม โอเค สุดยอดเลยนะฮะ ก็คือเรามาช่วยคนนะครับ แล้วก็เป็นกัปตันนะฮะ เหมือนบังเอิญนะฮะ แล้วก็กัปตันเนี่ยได้มีการภาวนานะฮะ ตอนที่แบบว่าจะโดนฆ่านะครับ บอกว่าแบบขอให้พระเจ้าช่วยข้าทีอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็คือเราก็วิ่งมาเลย โอ้โห เนื้อเรื่องมันมีอะไรน่าค้นหาเยอะนะครับ หรือว่าเราเป็นลูกเทพจริงๆครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยซุสเนี่ยเทพเจ้าของกรีกเนี่ยจะชอบลงมาปฏิสัมพันธ์หรือปฏิสนธิเนี่ยกับมนุษย์นะฮะที่เป็นผู้หญิงนะครับ ในเรื่องของกรีกวรรณคดีกรีกนะฮะ ก็คือเราอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าขนาดลีโอไนดัสหรือว่าเทพต่างๆที่เป็นมนุษย์นะฮะ ก็ยังมีเชื้อของเทพเจ้านะครับผม โอเค เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันครับ เดี๋ยวขอแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ได้อะไรใหม่บ้าง โอเค น่าจะไม่มีอะไรใหม่นะ ครับ เดินทางต่อครับผม นี่เราน่าจะไปที่อ่าวนะฮะ อ่า นั่นไง โอเค เดี๋ยวขอวาร์ปเลยนะฮะ เราน่าจะได้ออกทะเลแล้วครับเพื่อนๆ ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย ในทะเลมันจะมีแบบของศักดิ์สิทธิ์ตีศูนย์โพไซดอนอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ โอเค ไปหาตัวการของเรากันเลยครับ เราพร้อมถ้าเจ้าพร้อม
We are ready when you are, Captain.
กัปตัน เดี๋ยวก่อน
Wait!
รอข้าด้วยอเล็กซิออส
Wait for me, Alexios. I'm all packed and everything.
ข้าจัดของเรียบร้อยแล้ว
You're coming, are you?
เจ้าจะไปด้วยเหรอ
If you're going, I'm going.
ถ้าเจ้า ไปข้าก็ไป โอเคครับ เราจะตอบว่าที่นี่เป็นบ้านของเขานะครับ
Kefalonia's the only place you've ever known.
แคฟโพโล เนียคือ
You'd leave your home.
ที่เจ้า รู้จักเจ้าทิ้งบ้านเหรอ ก็ ข้าอยากอยู่กับ
I would if it meant staying with you.
เจ้า เจ้าไปในที่ที่ข้าไปไม่ได้
You can't go where I'm going.
ข้าต้องไปคนเดียว
I need to be alone.
กับคน ที่เจ้าไม่รู้จักเนี่ยนะ
Who's going to keep you company?
I'll be fine.
ข้าไม่เป็นไร โอ้ฉากเศร้านะครับ
If I can't come, then take Chara.
งั้นไปไม่ ได้ เอาคาร่าไป
Chara?
คาร่าเหรอ
My pet eagle.
ซีค่า มันคือเพื่อน
She's my friend.
ท่านแม่มอบมันให้ ข้า
Mater gave her to me. But
แต่มันเป็นของ เจ้าแล้ว
she'll be your friend now,
และมันทำให้ข้า อยู่กับเจ้า
and it'll be like I'm there with you, you know?
และเพื่อทำให้เจ้า คิดถึงข้า
To remind you of me.
Thanks, Phoebe.
ขอบใจเฟอร์บี้ เจ้า จะรับปากได้ไหมว่า
But you have to promise we'll see each other again.
เราจะเจอกันอีก เลือกรับปากไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ข้อแรกแล้วกันครับ
I promise.
ข้า สัญญา
You haven't seen the last of me.
ว่าเราจะได้เจอกันอีก
Just stay out of trouble until then.
แต่เจ้าควร อยู่ให้ห่างจากปัญหานี้นะ
I will.
ได้เลยไม่ต้อง ห่วง
Don't worry.
โอเค งั้น
Okay, you can leave now.
เจ้าไปเถอะ ต้องจากลาแล้วครับ อเล็กซิออส
Alexios! Leaving Kefalonia without saying goodbye to your dear Markos?
จะจากแคปโป โลเนียไป โดยไม่กล่าวลาข้ามาคอสเลยเห รอ
Tell me it isn't true.
บอกจริงว่ามันไม่ จริง แต่เจ้าก็มาแล้ว
Well, you're here now, so it won't be true.
นั่นก็คงไม่จริงแล้วล่ะ มาคอส
Goodbye, Markos.
ลาก่อน
All these years as a dynamic duo!
โอ้ หลาย ปีแห่งคู่หูมหาปลัย
I'll never replace you!
ข้าไม่คิดจะหา ใครมาแทนที่เจ้า
Well, I may need another assistant someday, but it won't be easy.
สักวันข้าต้องการจะหาผู้ช่วยแต่มันก็คงจะไม่ง่ายนะ
Come now,
มา เร็วข้าขอกอดหน่อย
give me a hug.
โห ซึ้งนะฮะ ต้องกอดแล้วครับ ได้มาสิ
All right, come here.
ใช่ ขอ กอดหน่อย
Yes, bring it in.
ข้า คิดถึงเจ้ามาก
Oh, will I ever miss you, Alexios?
แน่อเล็กซิออส ขอบใจมาคอส
Thanks, Markos.
และข้าจะคิดถึงเจ้า เช่น กัน
I'll miss you too. And what does the future hold for you?
จะเอายังไง ต่อกับอนาคต ข้าจะทำ ไวน์นะสิแล้วเจ้าจะ
Wine, of course.
รู้ว่าต้น
Though you never know when the vines will wither.
องุ่นจะไม่มีวัน แห้งเหี่ยว
I'm always ready for another adventure.
และมันพร้อม แล้วที่จะผจญภัยอีกครั้ง พูดถึงการผจญภัย
Speaking of adventure,
ข้าก็อยากถามเจ้า
I have a task for you, dear Phoebe.
หน่อยเฟอร์บี้
An adventure?
ผจญภัยเย่พร้อมจะ เดินทางตามรอยเท้าเธอหรือ
Already following in your footsteps, isn't she, my friend?
ยังล่ะเพื่อน โห ซึ้งนะฮะ พร้อม จะออกเรือแล้วหรือยัง
Ready to set sail?
ต้องไปครับ กางใบ เรือได้
Prepare to cast off. It's time to leave.
พร้อมจะไปกันแล้ว
Good. The tides wait for neither man nor woman.
ที่ กระแสน้ำรอ อยู่ไม่ว่าชายหรือหญิง
Time to go.
ได้เวลาไปกันเถอะ โอเคครับ เราจะล่องเรือเลยนะฮะ โอ้ได้เรือแบบฟรีๆด้วย
So, what course do we set?
เราจะไปไหนกันดี
Where in this big, beautiful world does the mighty Alexios want to go?
สถานที่อันกว้างใหญ่ในโลกอัน กว้างใหญ่ อเล็กซิออสจะไปไหน
Megaris.
เมการิส
<laughs>
<laughs> เมการิส
Megaris?
แต่เราจะเล่นผ่านสงครามนะ
But we'll be sailing into war.
I got a contract for some general's head.
ข้ามี พันธะต้องไปเอาหัว แม่ทัพ หัวใครอ่ะ
Whose head?
They call him
อ๋อ
the Wolf.
มันเขาคือหมาป่า
Wolf.
หมาป่า ใครกัน อยากให้นิโคลัสแห่งสปาร์ตัน
Who wants Nikolaos of Sparta dead?
ตาย นิโคลัสแห่งสปาร์ตาเหรอ
Nicholas of Sparta.
โอ้ยเหมือนย้อนอดีตนะครับเนี่ย
The oracle has spoken!
ผู้ พยากรณ์ได้พูดแล้ว เพื่อไม่ให้สปาร์ตาต้องล่มสลาย
Prevent Sparta's fall!
เด็ก
The child must
ต้องบูชายัญก่อน
fall first.
ตายไม่ได้ ได้โปรด ช่วยเขา เขาจะนำเรา
Silence!
เงียบ เฮ้ย อันนี้เหมือนกับจะเป็นน้องสาวเรานะฮะ คาซันดา เพราะเราเล่นเป็นตัวละครอเล็กซิออส หยุด อย่านะ ไม่ อุ้ยตกอุ้ย ฆาตกร
He has
เอ้ย
Toss him over!
เอ้ยเราถูกเราถูกว่าเป็นฆาตกรนะครับ
Pay for his dishonor, for the life he has snuffed.
โอ้ดูเหมือน ว่า เขาจะบอกให้นิโคลัส คือพ่อของเราเนี่ย
He is no Spartan, Nicholas.
ฆ่าเราอีกทีนึง โอ้โห เอาเรื่องแล้วงานนี้
Listen!
อย่าฟังเขานิโคลัส
Nikolaos! Don't listen!
อย่าฟังเขา
No! No!
ไม่
Don't listen!
อย่าทำแบบนั้นนิโคลัส
Nikolaos! Why?
Father!
Nikolaos! Stop! Nikolaos! No! Nikolaos! Nikolaos, look at me! Look at me, Nikolaos! Don't! Don't listen!
Your blood is tainted!
เลือดของมันสกปรก
Rid yourself of his poison!
กำจัดพิษร้ายนั้นซะ เพื่อสปาร์ตา
For
Father!
ท่านพ่อ
Sparta!
ท่านพ่อ
Father!
No, my baby! Alexios! Alexios!
Get me to Megaris.
พาข้าไปเมการิส เดี๋ยวนี้
Now.
But I don't understand.
แต่ข้าไม่เข้าใจที่นั่นอยู่ภายใต้เฮลิออส
Of all the places under Helios,
ทำไมต้องเสี่ยงไปที่
why risk our necks to go there?
นั่นด้วย หมาป่าแห่งสปาร์ตา
The Wolf of Sparta is my father.
คือพ่อข้า เอาเรื่องแล้วครับทุกคน โอ้โห end credit การเปิดตัวอันแสนยิ่งใหญ่ที่เราอยากเห็น Assassin Ubisoft Present Assassin's Creed Odyssey ให้เสียงภาษาไทยโดย BoBoeSung Gamer ที วี All Style All Game ไม่มี อะไรเหมือนสายลมแห่งทะเล
Nothing like a sea breeze.
Does the deck always feel like it's moving?
ด่านฟ้า เรือมันโคลงเคลง ตลอดเลยเหรอ
<laughs> I've got the perfect opportunity for you to get your sea legs.
ฮ่าข้า มีเรื่องมันๆให้เจ้าเจ้าจะได้ชินกับ ทะเล โอ้ แล้วมันเป็นแบบไหนล่ะ
Oh, what would that be?
Well, when the Cyclops was giving me a drubbing,
ตอนไซคลอปจับ ตัวข้า พวกมันขโมย
his pirates took my cargo.
สินค้า ของข้าไปและ ข้ารู้ว่า
I know their ship and I know where they're heading.
เรือของ พวกมันอยู่ที่ไหน โอ้เหมือนเราต้องไปขโมยสินค้านะ ฮะ
What say we get it back?
Sure,
มันเป็น โอกาสที่ดีเยี่ยม
it'll be a good opportunity to see how your ship and crew perform.
และลูก เรือ กับเรือของ เจ้าทำอะไรได้บ้าง
All right there, let's get moving.
โอเค ครับ เอ้ย เหมือนมันจะให้ เราลองบังคับนะฮะ
Let's see how the sails are held up.
โอเค เป็นยังไง
Rowers, go!
อ๋อ นี่ไง สามารถรูท
Faster! We're at maximum speed!
อ๋อ รูทอ๋อ รูท อุ้ย เรารูทระยะไกลได้เลยนะฮะ ก็คือเหมือนกับว่าถ้ามี
More speed!
มี อ่า พวกของ
Let's go!
ต่างๆที่มันตกในทะเลเนี่ย เราสามารถเก็บได้เลย โดยที่เราไม่ต้องพายเรือเข้าไปใกล้ๆนะฮะ
More speed!
โอเค สามารถยิง
Don't think they can pull the oars any faster!
More oar!
โอเค นี่เร่งความเร็วได้นะฮะ อืม โอ้โห ภาพสวยมากเลย ผมชอบมากเลยครับ Ubisoft ทำดีจริงๆ
We can
ต้องยอมรับเลยเขาทำดีจริงๆนะเนี่ย
Sails up!
โอเค ข้างหน้าจะมีศัตรูครับ
Come on!
We're going as fast as we can!
Faster! Archers! Get ready to fire!
There she is!
จัดการครับผม
Oars ready!
งานนี้
Battle station!
ได้ทดสอบกระสุนแล้ว
Get back to your marks!
อุ้ยเลือดเลือดลดน้อยมาก อ๋อ ต้องยิงให้โดนตรงกลางเรือนะฮะ โอเค โหบังคับยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเรือไม่นิ่งเลย
We miss!
ยิ่งไกลมันจะยิ่งยากฮะเดี๋ยวขับเข้าไปใกล้ๆดีกว่า ไป
Faster we can! Let's move!
โอ้ อืมพัน หก
Head for open water.
โอ้มันต้อง โอ้โห รอ reload อะ มันมันช้าตรงเนี้ย ผมไม่ชอบเลย โอเคครับ ใกล้ละ
Go!
โอเคต่อเนื่อง โอเค ขับชนเลยดีกว่า ผมว่าต้องปะทะแล้วล่ะงานเนี้ย
Take your mark! Increase speed! Forward!
ไกลขึ้นเรื่อยๆแล้ว
Let's move!
โอ้ นิดเดียว อีกนิดเดียว ยิง โอเค เฮ้ย โอ้โห สามารถ steal ขึ้นบนเรือได้ฮะ โอเค ต้องไปจอดเทียบก่อน โอ้โห นี่ เอ้า เอาผมชนไปแล้ว ชิบหาย
I think I'm getting the...
โอ้ย
I lost a couple good men in the scrap with those pirates.
ข้าเสียคนไป พอสมควรในการสู้กับโจรสลัด
The seas are more dangerous now that Sparta and Athens are at each other's throats.
ตอนนี้ท้อง ทะเลมีแต่สิ่งที่น่าอันตรายมากขึ้น ส ปาร์ตากับเอเธ นกำลังจะแตกหัก
We need new recruits to better our crew.
เราต้องหา คนเพิ่ม ข้ารู้ว่าเราจะต้องเริ่มจาก
I know where to start.
ที่ไหน
The best archer I know.
ธนูฝีมือดี
He'd be a valuable asset.
นั่นคือสมบัติที่มี ค่า
When can we meet him?
จะได้เจอเขาเมื่อไหร่
Well, you're going to have to persuade him.
ต้องไป ชักชวนเขา หมายความว่าไง
What do you mean?
You get him aboard and I'll talk him into it.
เจ้าพาเขาขึ้นเรือ แล้วข้าจะคุยกับเขาเอง
A little drachmae should sweeten the deal.
ด้วยเงินเล็ก น้อยอาจจะตกลงกับเขาได้
So you want me to
นี่เจ้าอยากให้ข้าไปทำให้ เขาสลบเหรอ
knock him out?
ไม่ไม่แค่ทำให้เขาสลบก็พอแล้วพา
No, no. Well, maybe just pacify him a bit.
ขึ้นเรือแล้วเราจะได้คุยกับ เขากัน
Then get him to the ship so we can have a little talk.
ทุกอย่างจะเรียบร้อย
Everything will be fine.
ข้าสัญญา
I promise you.
โอเคครับ เหมือนเราจะได้ภารกิจใหม่เลยนะฮะ น่าจะไปจัดการใครสักคน เฮ้ยมันพอมันออกมาตรงนี้มันกระตุกอีกแล้วอ่ะ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ โอเคเราต้องล่องเรือไปยังภารกิจต่อไปนะฮะเดี๋ยวจังหวะนี้อยากให้ทุกคน
Feel that wind!
ดูวิวสวยๆไปก่อนนะครับ
Faster! Oars in! Full sail!
เหมือนภาคเนี่ยเราจะได้ไปยังเกาะต่างๆนะฮะอย่างที่เคยบอกไปนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อกี้ที่
Forward! Maximum speed!
ต้นโหนเรือของเรานะครับได้พูดไปนะฮะ
Commander, our oars can't keep this up!
บานามัส ได้พูดไปก็คือตอนนี้สปาร์ตากับเอเธนนะฮะได้แตกหักกันแล้ว เราคงต้องเลือกนะครับว่าจะอยู่กับสปาร์ตาหรือเอเธนแต่บางทีเราอาจจะรับภารกิจทั้งสองประเทศเลยก็ได้นะฮะ
Can't go any faster, Commander!
<laughs> เหมือนเหมือนเราเป็นพวก ทหารรับจ้างเลยนะฮะ
You need to be cautious.
โอเคถึงเกาะที่เราจะไป
We'll be crawling with pirates.
I should send Icarus up to get the lay of the land.
หานักธนู เลยนะฮะ
He'll spot my target.
โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ เกาะที่อ่าเราต้องหานักธนูแล้วนะฮะ โอเค บนเกาะก็น่าจะมี คนอยู่ไม่เยอะนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกัน part ต่อไปนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
More speed! Go!
Commander leaving the helm!